สวัสดีครับ ดี เจ เอ็น วาย เองนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสร้างตัวละครในบทที่แล้วฮะ สำหรับในบทเรียนนี้นะฮะ ผมจะมาอธิบายโครงสร้างของตัวละครให้ฟังกันนะครับ ทุกคนคงจะเคยเห็นโครงร่างหุ่นกระบอกกันแล้วนะฮะ เนี่ยครับ หน้าตาอย่างเงี้ยฮะ ไอ้เจ้าหุ่นกระบอกเนี่ย มันสำคัญต่อการวาดยังไงใช่ไหมฮะ สำหรับขั้นตอนการร่างเนี่ย มันสำคัญมากที่จะกำหนดสัดส่วนแล้วก็การเคลื่อนไหวของตัวการ์ตูนของเราครับ ถือได้ว่าเป็นพื้นฐานด่านหน้าสำหรับการวาดตัวละครของเราให้ดูสวยดูเท่เลยก็ว่าได้ฮะ จากรูปนี้นะฮะจะเห็นว่าไอ้เจ้าหุ่นกระบอกเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยชิ้นส่วนต่างๆที่ใช้แทนชิ้นส่วนของมนุษย์ แล้วก็จะมีข้อต่อการเคลื่อนไหวต่างๆที่ถูกย่อลงมาเฉพาะส่วนสำคัญสำคัญเท่านั้นนะฮะ เช่นเราจะวาดการเคลื่อนไหวอันนี้นะฮะ แล้วก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นตัวละครของเรา แบบนี้ฮะ นอกจากนี้นะฮะ เราสามารถใช้หุ่นกระบอกเนี่ยในการร่างเฉพาะจุดได้ด้วยนะฮะ อย่างเช่นมือ เท้า หรือหน้าเป็นต้นนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ก็เปิดไฟล์บทเรียนที่ 2 ขึ้นมาเลยฮะ เราจะมาเริ่มร่างหุ่นกระบอกกันครับ สำหรับการร่างโครงหุ่นกระบอกนะฮะ เราจะเริ่มจากตรงส่วนหัวก่อนฮะ ให้เราวาดวงกลมขึ้นมาฮะ ส่วนตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่แทนกะโหลกศีรษะของมนุษย์นั่นเองครับ แล้วก็ตีเส้นตรงกลางหน้าลงมาเลยฮะ เส้นนี้นะฮะ เราจะเอาไว้แบ่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาให้เท่ากันครับ จากนั้นนะฮะ ให้ร่างโครงหน้าครับ โดยให้เริ่มจากด้านซ้ายสุดของวงกลมนะฮะ อ่า ให้เส้นเลยวงกลมลงมาฮะ แล้วก็มาหยุดตรงที่เส้นแบ่งกลางนะฮะ ส่วนตรงนี้จะเป็นคางของหุ่นกระบอกนะครับ สิ่งสำคัญสำหรับเส้นกลางใบหน้านะฮะ เส้นนี้นะฮะ นอกจากที่เราจะเอาไว้แบ่งซ้ายขวาให้เท่ากันนะฮะ สำหรับการวาดหน้าตรงเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราวาดเฉียงไปอีกแบบนี้นะฮะ มันจะช่วยให้ร่างการหันข้างได้ง่ายขึ้นด้วยครับ สังเกตนะฮะ ถ้าเกิดว่าหันข้างเนี่ย เส้นจะไม่ตรงลงมาทื่อๆนะฮะ แต่ว่าจะมีการโค้งรับกับวงกลมด้วยครับ เราจะมาวาดลำตัวของหุ่นกระบอกกันนะฮะ เริ่มจากการวาดคอลงมาฮะ เป็นทรงกระบอกนะครับ อ่ะ ส่วนของอกนะฮะ ตรงส่วนอกเนี่ยจะมีลักษณะโค้งมาด้านหน้าหน่อยนึงนะครับ ถ้าเกิดว่ามองจากด้านบนจะเป็นแบบนี้ฮะ ทีนี้นะฮะ ให้เราขีดเส้นตรงลงมาแบ่งครึ่ง อย่างนี้ฮะ เหมือนใบหน้าเลยครับ เราจะขีดเส้นตรงนี้เชื่อมมายังตรงกลางนะฮะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยคือกระดูกไหปลาร้าฮะ คือส่วนตรงตรงเนี้ยของตัวละครนะฮะ แล้วก็ตรงนี้คือเอวนะฮะ แล้วก็สะโพกจะใหญ่กว่าเอวเล็กน้อยนะครับ ด้านข้างซ้ายและขวานะฮะ เราจะใส่เป็นวงกลม ลงไปนะฮะ แทนข้อหมุนนะครับ ตรงนี้จะเป็น ท่อนแขนส่วนบนนะฮะ ตรงข้อพับแขนนะฮะ ก็จะใส่เป็นข้อหมุนไปนะฮะ แล้วก็แขนส่วนล่างครับ สี่เหลี่ยมฮะ เป็นมือครับ ฮะ อย่าลืมใส่ไส้กรอกนะฮะ สองชิ้นสำหรับนิ้วโป้งนะฮะ แล้วก็สามชิ้นสำหรับนิ้วอื่นๆที่เหลือครับ อีกข้างนะฮะ ก็จะวาดเหมือนกันเลยครับ อ่ะ ข้อหมุนจากขาส่วนเอวนะฮะ วาดตรงน่องลงมาเลยครับ แล้วก็ข้อหมุนที่เป็นเข่านะฮะ แล้วก็หน้าแข้งครับ ส่วนนี้นะฮะก็จะเป็นเท้าฮะ ตรงเท้านี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามองจากด้านข้างเนี่ยจะมีรูปเหมือนเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ทีนี้นะฮะเราก็จะได้กันแล้วนะฮะสำหรับหุ่นกระบอกสำหรับการวาดการ์ตูน เฮ้ ทีนี้ฮะการวาดหุ่นกระบอกด้านข้างนะฮะก็จะมีส่วนที่ต่างออกไปเล็กน้อยนะฮะแต่เราสามารถใช้วิธีของการวาดหน้าตรงมาปรับใช้ได้ฮะอ่ะเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูยาวๆเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากลองวาดตามก็วาดตามได้นะครับ ในส่วนของแผ่นลำตัวนะฮะ จะมีลักษณะเหมือนกับเป็น อ่า เป็นกล่องสี่ด้าน ประมาณอย่างนี้นะครับ สำหรับตรงส่วนแขนกับขานะฮะ เราก็จะใช้ทรงเดิมนะฮะ เพราะว่า การร่างหุ่นกระบอกเนี่ย เราจะใช้ทรงกระบอกแทนแขนกับขา เพราะฉะนั้นทรงกระบอกเนี่ยหันด้านไหนมันก็ยังเป็น ทรงกระบอกเหมือนเดิมครับ เอาละฮะ ทีนี้เราก็จะรู้ขั้นตอนในการร่างโครงของหุ่นกระบอกกันแล้วใช่ไหมฮะ ทีเนี้ยเราจะมาดูวิธีการใช้หุ่นกระบอกพวกเนี้ยในการจัดท่าทางกันครับ ท่าแรกนะฮะ จะเป็นท่ายืนแอคแบบเท่ๆนะฮะ อ่ะ ถ้าแอคแบบเท่ๆจะต้องแบบ มีการใช้มือออกมาข้างหน้าแบบนี้นิดนึง ท่าต่อไปนะฮะ เป็นท่าของสาวหวานแบบก้มตัวลงมองมาที่เรานะฮะ อ่ะ เอามือไขว้หลังด้วย แล้วก็ ท่าวิ่งนะฮะ จะมีขาข้างหนึ่ง เตะมาข้างหน้านะฮะ ส่วนขาข้างหนึ่งจะเตะไปข้างหลัง แต่ว่าเราจะไม่เตะตรงสุดนะฮะ ขาที่ไปด้านหลังเนี่ย จะต้องมีการพับงอครับ ทีนี้ประโยชน์ของมันไม่ได้อยู่แค่การร่างเพื่อให้จัดท่าทางของตัวละครเท่านั้นนะฮะ เราสามารถใช้โครงหุ่นกระบอกเนี่ยในการศึกษางานจากคนหรือว่ารูปถ่ายได้ด้วยนะครับ วิธีนี้นะฮะเราจะเรียกว่า trace study ครับ คำว่า trace เนี่ยก็คือการลอกแบบ อ่า ลอกลายนะฮะ วาดทับอย่างนั้นนะครับ ส่วน study เนี่ยจะแปลว่าการเรียนรู้ครับ ดังนั้นพอมารวมกันก็คือการวาดทับเพื่อการเรียนรู้นั่นเองฮะ ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะว่าถ้าเราทำเพื่อการเรียนรู้เนี่ยเราจะไม่ผิดอะไรครับ เพราะว่าสิ่งแรกสำหรับการเรียนรู้ของทุกอย่างก็คือการเลียนแบบนั่นเองฮะ และเราสามารถนำไปต่อยอดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเพื่อ อ่า แบบอย่างอื่นนอกจากการเรียนรู้เนี่ย มันจะกลายเป็นสิ่งที่ผิดทันทีนะฮะ ผิดทั้งจรรยาบรรณศีลธรรม แล้วก็ผิดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ แถมยังเกิดดราม่าได้ง่ายด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นท่องไว้ฮะ เรียนรู้ไม่ผิด แต่ว่าเอาไปหาผลประโยชน์เนี่ยผิดครับ ผมจะเปิดรูปขึ้นมาแล้วก็จะวาดทับลงไปให้ดูนะฮะ ถ้าเกิดว่าอยากลองทำตามเนี่ย ให้เปิดภาพวาดทับที่สองขึ้นมาได้เลยนะฮะ ภาพนี้นะครับผมเป็นคนวาดเองฮะ แล้วก็ผมอนุญาตให้ น้องๆเนี่ยวาดทับเพื่อการศึกษาได้ครับผม ไม่ต้องห่วงฮะ หรือว่าจะดูเฉยๆก่อนก็ได้นะฮะ โอเค เราจะมาเริ่มจากการวาดหัวกะโหลกลงไปฮะ จำวิธีแบ่งโครงหน้าได้หรือเปล่าฮะ นี่ฮะ เส้นครึ่งหน้านะฮะ แล้วก็เส้นกลางตาฮะ จากนั้นก็เส้นคิ้วครับ คอทรงกระบอกนะฮะ แล้วก็แผ่นหน้าอกครับ อ่ะ ส่วนนี้เป็นเอวนะฮะ แล้วก็สะโพกครับ อย่าลืมนะฮะ เส้นแบ่งครึ่งระหว่างตัวนะครับ แล้วก็กระดูกไหปลาร้านะฮะ หัวไหล่ครับ ท่อนแขนบนนะฮะ แล้วก็ข้อศอกฮะ แขนท่อนล่างนะฮะ มือ แล้วก็นิ้วครับ ไส้กรอกสองท่อนนะครับ แล้วก็ไส้กรอกสามท่อนนั่นเองฮะ จากนั้นนะฮะ ด้านล่างของตัวละครนะฮะ เริ่มจากข้อขานะครับ จากเอวลงมาฮะ น่องนะครับ แล้วก็หัวเข่าฮะ หน้าแข้งครับผม ข้อขาครับ แล้วก็เท้าครับผม เราก็จะได้แล้วนะฮะ ท่าทางของหุ่นกระบอกที่เราต้องการจะหัดนะฮะ ทีนี้เราจะใส่ตัวละครของเราลงไปนะฮะ หัวของตัวละครนะฮะ ใส่ตาลงไปตรงที่เราแบ่งเลยครับ อ่ะคิ้ว จมูก แล้วก็ปากฮะ เส้นผมนะฮะ ผมจะวาดให้มันฟูออกมาจากตรงหัวกะโหลกเนี่ยเล็กน้อยนะฮะ ให้เราลองนึกถึงคนที่แบบ มีผมกับคนหัวโล้นนะฮะ ขนาดหัวของคนที่แบบมีผมพอรวมกับหัวกะโหลกเนี่ยอ่ามันจะดูแบบ ใหญ่กว่าฟูกว่าคนที่หัวโล้นใช่ไหมฮะ อ่ะประมาณนั้นนะฮะ อ่าร่างกายกันนะฮะ ใส่เสื้อผ้าให้ครับ รอยยับของเสื้อนะฮะ กางเกงฮะ อ่ะเราจะใส่รอยยับให้กางเกงด้วยนะฮะ รองเท้าครับผม ทีนี้นะฮะเราก็จะได้ตัวละครออกมาแล้วนะฮะ นี่แหละฮะการใช้หุ่นกระบอกในการวาดตัวละครของเราครับ ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับบทเรียนที่ 2 ครับ ใช่แล้วฮะ ยังไงก็ต้องมีการบ้านด้วย เปิดไฟล์การบ้านบทที่ 2 ขึ้นมาเลยฮะ เห็นรูปหุ่นกระบอกที่ร่างไว้ให้ใช่ไหมอ่ะแล้วก็ยังจำการบ้านบทแรกได้หรือเปล่าครับ ถูกต้องแล้วฮะ วาดตัวละครที่น้องๆออกแบบไว้ในการบ้านบทแรกเนี่ยลงไปในหุ่นกระบอกเลยนะฮะ ถ้าหากว่าใครมีคำถามอะไรก็สามารถถามเพิ่มเติมมาได้ตลอดเลยนะฮะ ผมจะไปตอบทุกคำถามเลยครับ สิ่งสำคัญของการวาดการ์ตูนก็คือความสนุก ขอให้สนุกกับการวาดการ์ตูนนะฮะ แล้วเจอกันใหม่บทหน้าครับ สวัสดีครับ